ครับผม ประสานนะครับ จาก ร้านดร.เหน่งออโต้ไทยนะครับอยู่กรุงเทพมหานครนะครับมีนบุรีนะครับปัจจุบันเนี่ย งานประจำผมเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่าผมเองก็มีการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับก็คือเป็นร้านยางแล้วก็กำลังเปิดคาร์แคร์อยู่ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ 2 ที่ผมมาสัมมนาที่ Dallee Academy นะครับผมรู้สึกว่า ในหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับ การทำคาร์แคร์ที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้นะครับ เกี่ยวข้องกับการทำคาร์แคร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหาทำเลที่ตั้งนะครับการประเมินพื้นที่นะครับการมองกลุ่มลูกค้าการทำตลาดรวมไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่เกี่ยวข้องกับ การประกอบธุรกิจคาร์แคร์นะครับในส่วนของวันที่ 2 ซึ่งเป็นเนื้อหาในเชิงภาคปฏิบัติเนี่ยนะครับก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำขัดสีนะครับการเตรียมผิวชิ้นงานรถยนต์นะครับการขัดรถลบรอยนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่จะทำให้ เราเองเนี่ยในกลุ่มของธุรกิจคาร์แคร์เนี่ยสามารถสร้างรายได้เพิ่มนะครับจากการทำคาร์แคร์เดิมที่เป็นอยู่นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับคนที่สนใจนะครับที่จะประกอบธุรกิจคาร์แคร์หรือมีแนวคิดที่อยากจะทำคาร์แคร์ในอนาคตเนี่ยเข้ามาร่วมศึกษาแล้วก็หาข้อมูลกับ Dallee Academy ต่อไปนะครับที่แห่งนี้นะครับผมว่าได้รวบรวมความรู้ทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติจริงๆนะครับมาลองดูกันนะครับที่ Dallee Academy เยี่ยมครับ
ให้คุณมากกว่าความสะอาดตา